สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ชวนมาทำไอศครีมกาแฟโฮมเมดแบบง่ายๆ อร่อยๆ ไม่ใช้เครื่องตี ไม่ใช้เครื่องปั่น ใครชอบเราไปทำกันค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่ผงกาแฟลงไปก่อนเลยค่ะ แม่มิ้วใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปรส original นะคะ ตามด้วยผงโกโก้ วันนี้จะทำไอศครีมให้มีรสออกแนวมอคค่านิดนึงนะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนจัดนะคะ คนผสมให้เข้ากัน ให้ผงโกโก้กับผงกาแฟนะคะ ละลายดีทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวาน สูตรนี้จะหวานพอดีใครชอบหวานมากหวานน้อย ปรับได้ตามชอบนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้เอาไว้ค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมวิปปิ้งครีมกันต่อ ชามผสมที่จะใช้ตีวิปปิ้งครีม แนะนำให้นำแช่ช่องแช่แข็ง สิบ นาทีก่อนนำมาใช้นะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมแม่มิ้วใช้แบบ dairy หรือว่าครีมสดนะ แนะนำให้นำออกจากตู้เย็นช่องธรรมดานำไปแช่ช่องแช่แข็งสักสิบนาทีก่อนนำมาตีก็จะทำให้เราตีขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ แม่มิ้วใช้ตะกร้อมือในการตีนะ ใครมีเครื่องตีไฟฟ้าใช้เครื่องตีไฟฟ้าได้เลยก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่ถ้าใช้ตะกร้อมือเหมือนแม่เหมือนแม่มิวนะคะ ก็จะใช้เวลาสักประมาณ ห้า นาทีได้ค่ะ ตีจนเขาตั้งยอดอ่อนได้ประมาณนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะ ก็ใช้ได้แล้ว ก็ใส่ส่วนของตัวน้ำกาแฟที่เราผสมไว้ในตอนแรกนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนผสมให้ส่วนผสมสองส่วนนี้เข้ากันดีเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถชิมรสชาติ แล้วก็ปรับความหวานได้ตามชอบนะ คนผสมจนเข้ากันดีได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะเนียนๆแบบนี้เลย ก็นำเทใส่ชามผสมหรือว่าถ้วยไอศครีมที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้ที่สามารถนำเข้าตู้เย็นช่องแช่แข็งได้นะคะ จะเห็นว่าทำง่ายมากๆเลยนะ ใครที่ขอมาหรือว่าใครที่ชอบทานไอศครีมกาแฟนะ ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ แล้วก็ปิดฝานำแช่ช่องแช่แข็งประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ หลังจากไอศครีมกาแฟของแม่มิ้วเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ อันนี้แม่มิ้วแช่พักทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะ ก่อนที่จะนำมาขูดแบบนี้คือพักทิ้งไว้ สิบ นาทีให้เนื้ออ่อนตัวลงนิดนึง ค่อยนำมาขูดหรือว่าตักออกไปทานค่ะ จะเห็นว่าเนื้อไอศครีมเขาจะเนียนมากๆเลย สูตรนี้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ นี่นะ หอมกาแฟน่าทานมากๆเลยค่ะ ใครที่คอมเมนต์ขอมา หรือว่าใครที่ชอบทานไอศครีมกาแฟอยู่แล้ว ลองทำสูตรนี้เก็บไว้ในตู้เย็น หยิบออกมาทานตอนที่อากาศร้อนๆ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ คืออร่อยแล้วก็ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเป็นอ่าไอศครีมโฮมเมดด้วยนะคะ เราก็จะคุมความหวานได้ รู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อ่าก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เรามาชิมกันค่ะ เนื้อไอศครีมเขาจะได้แบบนี้เนื้อเนียนนะคะ หอมกาแฟรสชาติกลมกล่อมหวานพอดีอร่อยมากๆเลย แนะนำให้ลองทำกินกัน ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกันฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วเราเอามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ